สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและก็ที่อยู่ทั้งต่างประเทศครับ มื้อนี้คนตกปลาหาเห็ดพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปยังหน้าช่วงบ่าย2ครับพี่น้องครับของวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ครับผม เหตุผลที่ได้เข้ามาช่วงบ่ายๆเข้าป่าช่วงบ่ายนี่ก็เพราะว่า มื้อเช้านี้ได้พาคุณพ่อไปหาหมอครับพี่น้องหมอนัดเพิ่น ก็เลยบ่มีเวลามาช่วงเช้าครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าช่วงบ่ายๆจังสิมีเห็ดหยังพ่อหลงเหลือให้พ่อน้ำมนต์ได้เก็บบ่ไปลุยกันเลยครับ พิกัดกับป่ายางนาบ้านหนองเม็กคือเก่าเด้อครับพี่น้อง บ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็มีพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมาหาเห็ดกับเพิ่นได้เป็นเครื่องกระตาอยู่ครับพี่น้อง ได้กันแน่สู่ขู่สู่คนอยู่ครับมื้อนี้รู้สึกว่าเห็ดป่ายางนานี่ เริ่มหลายแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ก็คือจังว่าล่ะครับผมแล้วแต่ผู้หมานครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับตัวผมนี่ จักสิหมานบ่หมานเด้อครับลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ เข้ามาสำรวจห่มเห็ดเผิงอีตันหรือว่าเห็ดเผิงตับเต่าครับพี่น้อง ใบตองปีนเบิดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเข้าเจ้ามาแต่เช้าครับผม ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเลาะเลี่ยมน้ำก้นเพิ่นกันแล้วกันครับเทื่อได้จักแกงครับพี่น้อง แต่ผมมาผมเห็นดอกหนึงแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับผม เพิ่นน่าสิบ่เห็นครับพี่น้อง เพราะว่าสีมัน สีคือกันกับดินกับใบไม้ครับพี่น้องสีทึบแห้ง เพิ่นน่าสิบ่เห็นครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับพี่น้องครับดอกงามอยู่ครับผม โอ้ย ขออนุญาตใส่มีดใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้เอามีดบางมาครับ เบิ่งพี่น้องดอก กำลังงามๆเลยครับผม นั่น เหลือบตาไปเห็นอีกดอกนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับผม เพิ่นน่าสิพอเห็นคือกันครับ สวยๆเลยครับ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง ดอกนี้เดี๋ยว เก็บเอาจังสีเลยก็แล้วกันครับ อุ้ย เหลืองงามเลยครับพี่น้องครับ เอาเข้าไม้น้ำก้นเพิ่นก็ได้3เลยเด้อครับพี่น้อง ตามพื้นดินในกำมุดงามหลายหลายครับพี่น้องครับ สมชื่อว่าเป็นโซนพระลานมุดงามครับพี่น้อง มุดงามหลายแห่งครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งจักรอบกันครับพี่น้องในโพนนี่ เทื่อได้อีกครับ ผมว่า น่าสิมีหลงเหลืออีกอยู่ครับพี่น้องครับ พออีกแล้วครับพี่น้องครับ ดอกงามๆครับพี่น้องเพิ่นเหลือไปให้อีกแล้วครับผม เอ้าบ้านนี้เพิ่นเหลือไปให้เป็นคู่เลยครับพี่น้อง น่าสิ ยังงามอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับผม เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ก่อนครับ โอ้ย ก็ ยังงามอยู่เด้อครับพี่น้องครับ อีกดอกหนึงครับ สวยๆแพ็คคู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ คันบ่คือจังสิขยับไปห่มใหม่ครับพี่น้องครับ กำลังว่าสิขยับไปห่มใหม่ครับพี่น้อง พออีกใกล้ๆกันครับ ดอกตุ่มๆเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับห่มนี่นะสิมีซ้ำนี่แหละครับผมที่เพิ่น เหลือตาเพิ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกจากห่มสองห่มครับผม เพราะว่า เป้าหมายของพ่อน้ำมนต์นั้นโซนนี้ก็มีหลายห่มอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ป๊าดมนอุ่ยปุ้ยครับพี่น้อง น่าสีทุกห่มแหละครับผม กะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะเลี่ยมน้ำกลนเพิ่นคือเก่าครับ เทื่อหมานครับพี่น้องครับ นั่น ผมว่าผมเห็นแล้วครับพี่น้อง เพิ่นน่าสิเคลียร์ปีนขึ้นมาแล้วบ่เห็นนะครับพี่น้องครับ ดอกยังสดอยู่เด้อครับผม มาจุดใหม่กะ พอแล้วครับพี่น้อง 3ดอกติดกันครับแต่ว่าถืกแมงกินไปแน่แล้วเด้อครับผม ดอกงามอยู่ครับพี่น้องครับ พออีกดอกหนึงครับพี่น้องครับ ดอกอวบๆงามๆครับผม ถึงสิเข่าซ้ำห่มที่เขาเข่าแล้วกะยังมีความหมานอยู่เด้อครับพี่น้องครับ เห็ดเผิงอีตันหรือว่าเห็ดเผิงตับเต่านี่ถ้าหาแบบฟ้าวๆนี่ หลงเหลือแน่นอนครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องเทื่อมีเหลือตาเพิ่นอีกครับผม ดอกนี้ครับพี่น้อง ขาตันๆอวบๆเลยครับผม ยังอยู่ในโฮมที่2อยู่เด้อครับพี่น้องยังอยู่จุดที่2อยู่ครับ แต่ว่าหันไปเห็นอีกดอกนึงแล้วครับพี่น้อง ไปครับไปเก็บกันครับ นี่อีกดอกนึงครับผม โอ้ยตัวนี้ก็ขาตันๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง ขาอวบแห้งครับผมดอกยังตูมอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่า ถือแม่งกินไปเสียวนึงครับผม แต่ว่าก็ยังงามอยู่ครับ พออีกครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ดอกงามๆพอดีแกงแซ่บๆครับพี่น้องครับ พออีกดอกหนึงครับ โอ้ยบังขาเพิ่นครับพี่น้อง สีเดียวกันกับใบไม้แนมยากยากครับพี่น้องครับดอกรุ่นนี้ ดอกตุ่มๆนี่แนมยากแห้งครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นครับพี่น้องตอนนี้มาโฮมที่3เลยเด้อครับผม กำลังพอดอกแรกครับ ในโฮมที่3พออีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยขาใหญ่ๆคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับผม ดอกงามๆครับ นี่อีกครับพี่น้องใกล้ๆกันครับ โอ้ย ผมสะอ่อนแต่ขาเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง เห็ดออกใหม่นี่สุดยอดอีหลีครับขาตันๆเลยครับผม หมุนหน้าหมุนหลังกับพ่ออีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย ดอกงามๆเลยครับผม เบิ่งขาเพิ่นครับพี่น้องครับ เข้ามาฮ่มนี่บ่ได้จักดอกเลยครับพี่น้องครับ บ่พ้อเลยครับผม เพิ่นบ่ออกหรือว่าออกแล้วแต่บ่ทันโผล่พ้นดินก็บ่แน่ใจครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่เห็นเลยครับผม เดี๋ยวสิย่างย้อนกลับไปหาหม่องจอดรถพุ้นล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่าตะเว็นค่ำคล้อยแล้วมันมืดไวครับพี่น้อง คันอยู่ป่า คันอยู่บ้านมันก็ไคแน่ครับพี่น้อง แต่ถ้าอยู่ในป่านี่มืดไวไวครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนสิโง่โค้งไปหารถ หาหม่องจอดรถก็เดี๋ยวผมสิสรุปเห็ดให้เบิ่งกันแล้วกันครับพี่น้อง ในการหาเห็ดชั่วโมงน้อยๆ หรือว่าชั่วโมง บ่ถึงชั่วโมงครึ่งดอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ผลงานกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ถือว่าหมานอยู่เด้อครับพี่น้องครับ ได้แกงถ้วยใหญ่อยู่ครับผม เห็ดเผิ้งอีตัน แล้วก็มีเห็ดเผิ้งขมขาลายดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็เห็ดแดงด่างสี่ห้าดอกครับผม นอกนั้นก็เป็นเห็ดเผิ้งอีตัน หรือว่าเห็ดเผิ้งตับเต่าล้วนๆครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าในระหว่างที่ผมเข้าหาแต่ละฮ่มละหม่องนี่ก็ เขาเจ้าเข้าเคลียร์เบิดแล้วครับพี่น้องครับ ได้ส่ำนี้ถือว่าหมานครับผม อันนี้ก็สิได้โง่โค้งไปหารถพุ้นละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สงสัยสิหมานส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นค่ำคล้อยแล้วครับผม คันมีเวลาก็น่าสิได้หลายกว่านี้อยู่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคนตกปลาหาเห็ดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้แหละครับผม โชคดีมีเงินใช้สู่ผู้สู่คนครับผม ฝากติดตามคนตกปลาหาเห็ดไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ